ย้อนรอยคดีดัง คนขายปลาหมึกฆ่าหันศพสาวเล็บแดง ต้องย้อนกลับไป 7 ปีที่แล้ว ได้เกิดคดีสะเทือนขวัญในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อชาวบ้านพบชิ้นส่วนมนุษย์ ถูกหั่นเป็นชิ้นๆเหมือนกับจิ๊กซอว์มนุษย์ โดยนำทิ้งตามจุดต่างๆ เพื่ออำพรางคดี เรื่องราวสุดสยองในครั้งนี้ ถูกเปิดเผยขึ้น เมื่อช่วงเช้าวันที่ 11 ธันวาคม ปี 2557 เมื่อเวลา 10 นาฬิกา สภ.สำโรงใต้ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า พบศีรษะมนุษย์ลอยโผล่พ้นขึ้นมาจากน้ำในคลองแห่งหนึ่ง ติดอยู่ภายในล้อยางกันกระแทก บริเวณท่าทรายเทพมงคล ซอยมหาวงศ์ตำบลสำโรงใต้ อำเภอพระประแดง เมื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบศีรษะมนุษย์ ถูกของมีคมตัดจนขาด ติดอยู่ภายในล้อยางกันกระแทกสำหรับให้เรือจอดเทียบ จากการตรวจสอบศีรษะดังกล่าว พบว่าถูกโกนเส้นผมออกจนศีรษะโล้น ที่บริเวณหน้าผากข้างขวา มีบาดแผลคล้ายถูกตีด้วยของแข็ง และมีการสักคิ้วถาวรทั้งสองข้าง ต่อมาเวลา 11:30 น.ขณะเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบศีรษะมนุษย์อยู่นั้น ได้รับการประสานจากทางสภ.สำโรงเหนือว่า ชาวบ้านซอยมหาวงศ์ตำบลสำโรงเหนือ ต้องเจอกับภาพสยดสยอง เมื่อพบชิ้นส่วนมนุษย์หลายชิ้น ถูกนำมาทิ้งในพงหญ้า บริเวณป่ารกร้างใกล้กับปั๊มน้ำมันเชล ตรงข้ามบริษัทสยามราชธานี บนถนนรถรางสายเก่าหมู่ที่ 1 ตำบลสำโรงเหนือ ผู้ที่พบศพคนแรก คือนายพิทักษ์เผื่อแผ่อายุ 27 ปี คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง วินแยกบางนาเบอร์ 54 ได้ให้การว่า หลังจากที่ตนเองเข้ามาส่งผู้โดยสารที่ย่านสำโรงเหนือ และกำลังขับรถจักรยานยนต์กลับวิน จึงได้แวะจอดกินข้าวที่ร้านลาบริมถนน ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าที่ดินดังกล่าว พอดีตนเองได้เหลือบไปเห็นยอดกฐิน จึงได้เดินเข้าไปเก็บยอดกฐินในป่าหญ้า จังหวะที่กำลังจะดึงยอดกฐิน ตนเองตกใจสุดขีด เมื่อเห็นท่อนแขนของมนุษย์ถูกทิ้งอยู่ในป่าหญ้าข้างทาง จึงรีบวิ่งออกมาด้านนอกก่อนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่รกร้าง เนื้อที่ประมาณ 10 ไร่ โดยมีหญ้าขึ้นรกทึบ ติดกับถนนสรรพาวุธ โดยมีประชาชนต่างให้ความสนใจมามุงดูเป็นจำนวนมาก จากการตรวจสอบภายในพงหญ้า พบชิ้นส่วนแขนข้างขวาของผู้หญิงวางอยู่ โดยมีลักษณะทาเล็บสีแดง จึงถูกสื่อมวลชนที่ไปทำข่าวเรียกว่า คดีฆาตกรรมสาวเล็บแดง ต่อมาเจ้าหน้าที่ ได้ทำการค้นหาชิ้นส่วนเพิ่มเติม ซึ่งเชื่อว่า จะถูกนำมาทิ้งในที่เดียวกัน จนกระทั่งเจ้าหน้าที่พบชิ้นส่วนมนุษย์เพิ่มอีกจำนวน7ชิ้น ถูกทิ้งกระจัดกระจายอยู่ในป่าหญ้า ประกอบไปด้วย แขนข้างขวาถูกตัด2ท่อน แขนข้างซ้ายอีก2ท่อน กระดูกต้นขาขวา ชิ้นเนื้อแผ่นหลังด้านบน และชิ้นเนื้อหน้าอกฝั่งขวา รวมทั้งศีรษะที่พบในเขตสำโรงใต้ ซึ่งแต่ละชิ้นส่วน พบอยู่ในละแวกใกล้เคียงกัน เจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่า น่าจะเสียชีวิตมาแล้ว ไม่ต่ำกว่า5วัน จึงได้มอบชิ้นส่วนมนุษย์ทั้งหมดให้มูลนิธินำส่งชันสูตรที่สถาบันนิติเวช เวลาต่อมา นายประเสริฐทีดีอายุ 43 ปี ได้เดินทางมาที่เกิดเหตุ เนื่องจากสงสัยว่าผู้ตาย ที่เป็นเพื่อนหญิงของตน ที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ โดยเธอชื่อนางสมยศมนัสการอายุ 42 ปี อยู่ตำบลหนองครกอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งทำงานเป็นกุ๊กอยู่ที่ผับแห่งหนึ่งในย่านนวมินทร์กทม. ซึ่งเธอออกจากห้องพักมาตั้งแต่ช่วงเช้า ของวันที่ 7 ธันวาคม โดยก่อนหน้านี้ นางสมยศได้โทรไปบอกว่า จะไปหาแฟนเก่าเพื่อคุยเรื่องเลิกลา ซึ่งพักอาศัยอยู่ในซอยแบริ่ง เขตติดต่อกับสำโรงเหนือสมุทรปราการ หลังจากนั้นเธอได้หายตัวไป และไม่สามารถติดต่อได้ ตนจึงเดินทางไปหาที่บ้านของแฟนเก่าของนางสาวสมยศ ที่ชื่อว่านายแอม แต่ได้หายตัวไปอย่างลึกลับและไม่สามารถติดต่อได้ เมื่อหาตัวไม่เจอ ตนจึงไปแจ้งความคนหายไว้ที่สน.บางนา เบื้องต้นคดีนี้ตำรวจได้สอบพยานไปแล้วกว่า9 ปาก ซึ่งให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเป็นอย่างมาก ส่วนผู้ต้องสงสัยเชื่อว่า ยังไม่เดินทางออกนอกประเทศ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้นำมือข้างขวาไปตรวจสอบลายนิ้วมือ โดยเทียบกับทะเบียนราษฎร์ จึงได้รับคำยืนยันว่า ชิ้นส่วนมนุษย์ที่พบคือนางสาวสมยศ ผู้กำกับการสภ.สำโรงเหนือ ได้ออกมาเปิดเผยว่า แรงจูงใจในการก่อเหตุน่าจะเกิดจากความหึงหวง ก่อนที่คนร้าย จะล่อลวงนางสมยศมาทำร้ายร่างกายและฆ่าหันศพ นำไปทิ้งไว้ตามจุดต่างๆซึ่งตอนนี้ กำลังไล่ล่าผู้ต้องสงสัย โดยมีการตรวจสอบเส้นทางที่คนร้ายนำชิ้นส่วนศพไปทิ้งตามสถานที่ต่างๆเมื่อตรวจสอบที่บ้านพักของผู้ต้องสงสัย ที่ห้องพักเลขที่ 207 อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่เขตบางนา เมื่อเดินเข้ามาบริเวณประตูทางเข้า พบว่ามีกลิ่นเหม็นเป็นระยะ โดยมีเจ้าหน้าที่ชุดกองพิสูจน์หลักฐาน ได้เข้าไปตรวจค้นภายในห้องดังกล่าว พบชุดกระโปรงสีขาวของผู้หญิงจำนวน1ชุด พบมีดปังตอ2เล่ม พบคราบเลือดในห้องน้ำซึ่งตรงกับ DNA ของนางสาวสมยศ เมื่อตรวจสอบภายในถังขยะที่บริเวณข้างอพาร์ตเมนต์ ยังพบเส้นผมอีกจำนวนหนึ่ง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังพบสมุดบันทึกสีแดง ด้านในมีการเขียนข้อความเอาไว้ มีใจความเต็มสองหน้ากระดาษ เนื้อหาโดยรวมสรุปว่า อยากให้พี่สาวเข้าใจผม และผมไม่ดีพอ หากพี่จะไป ผมคงทนไม่ได้ ผมรักพี่มาก ซึ่งคาดว่าผู้เขียนบันทึกดังกล่าว คือนายเอ็มเจ้าของห้องพัก ตำรวจจึงมั่นใจว่า คนร้ายน่าจะเป็นนายเอ็มอย่างแน่นอน และห้องนี้ก็คือสถานที่ก่อเหตุ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไล่กล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง พบนายเอ็ม ได้ถือกล่องลังโฟมที่คาดว่า เป็นกล่องบรรจุชิ้นส่วนศพของนางสมยศออกไปทิ้ง โดยใช้วิธีเข็นรถขายปลาหมึก ซึ่งด้านล่างบรรจุกล่องโฟมขนาดใหญ่เอาไว้ จากนั้นเช้ามืดของวันที่ 8 ธันวาคม ได้เข็นรถขายปลาหมึกที่มีลังโฟมอีกจำนวนหนึ่ง ออกไปทิ้งชิ้นส่วนศพตามจุดต่างๆ ซึ่งกล้องวงจรปิด จุดที่ใกล้เคียงที่พบชิ้นส่วนมนุษย์ สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ จึงเชื่อว่า เมื่อได้หั่นศพผู้ตายแล้ว ก็นำชิ้นส่วนศพไปทิ้งตามทางเพื่อเป็นการอำพรางคดี จากการรวบรวมพยานหลักฐานล่าสุด พบหลักฐานชิ้นสำคัญ มีน้ำหนักชัดเจนว่า นายแอมแฟนเก่าของผู้เสียชีวิต มีส่วนในการก่อเหตุ จึงได้ขอศาลอนุมัติออกหมายจับ ทั้งนี้นายแอม ยังอยู่ระหว่างการหลบหนี เวลา 3 ทุ่มของวันที่ 14 ธันวาคม ปี 2557 หรือถัดมา 3 วันหลังจากพบศพ ตำรวจได้บุกจับกุมนายแอม หรือนายธานีนามสกุลพ่อแก้ว อายุ 28 ปี ผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพสาวเล็บแดง โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้วิธีแบ่งกำลังกดดันตามหาที่บ้านญาติหรือเพื่อนๆของผู้ต้องหา จนรู้ว่า นายแอมได้ไปสมัครเป็นผู้ช่วยพ่อครัว ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในย่านบางขุนเทียน จึงตามไปรวบตัวไว้ได้ ส่วนประวัติของนายแอมเขาเป็นเด็กกำพร้า ถูกครอบครัวนำมาฝากไว้ กับพระที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคายตั้งแต่ยังเด็ก ทำให้ที่ผ่านมา ไม่สามารถตรวจสอบประวัติจากทะเบียนราษฎร์ได้ เนื่องจากพระที่ดูแลไม่ได้มาแจ้งเกิดเอาไว้ นอกจากนี้ยังพบว่า เขาเคยมีประวัติถูกดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์มาแล้วถึง2 ครั้ง ในพื้นที่หลักสองและบางบอน และเพิ่งพ้นโทษออกมาได้ประมาณ3 ปี หลังนายเอ็มถูกจับกุมตัวได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสอบสวนอย่างเคร่งเครียด ซึ่งนายเอ็มสารภาพว่า เป็นคนลงมือฆ่าหันศพนางสาวสมยศจริง ก่อนหน้านี้เคยคบหาอยู่กับผู้ตายมาประมาณ2 ปี มักจะทะเลาะมีปากเสียงกันบ่อยครั้งจนกระทั่งเลิกลากันไป และทราบว่าฝ่ายหญิงกำลังคบหาอยู่กับชายหนุ่มคนใหม่ ประกอบกับตนเองได้ถามหาเงินที่เคยฝากเอาไว้หลังจากขายปลาหมึกได้ แต่เมื่อผู้ตาย นำสมุดบัญชีมาให้ดู ปรากฏว่า ไม่มีเงินจำนวนดังกล่าว จึงเกิดความโมโหและบันดาลโทสะ เตะเขาที่ลำตัวและใบหน้าหลายครั้ง จนนางสาวสมยศนอนแน่นิ่งไป จึงคิดว่าน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว จึงได้เอามีดมาชำแหละศพออกไปชิ้นๆเพื่อนำเอาไปโยนทิ้งทำลาย แล้วไปซื้อกล่องโฟมจากห้างสรรพสินค้าเอามาใส่ศพ โดยนำส่วนหัวไปโยนลงคูน้ำข้างกรมอุทกศาสตร์ แล้วนำชิ้นส่วนที่เหลือไปทิ้งไว้ตามข้างทาง หลังเกิดเหตุได้หลบหนีไปตามสถานที่ต่างๆไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง จนกระทั่งถูกจับกุมตัว หลังเสร็จสิ้นการสอบปากคำ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวนายแอม ผู้ต้องหาที่ก่อคดีฆ่าหันศพนางสมยศมนัสการอดีตแฟนสาว ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ โดยจุดแรกที่ทำแผน คือหอพัก BKK ซอยจ่าโสดแขวงและเขตบางนา ซึ่งเป็นทั้งห้องพักและเป็นจุดที่ลงมือทำร้ายร่างกายและฆ่าหันศพแยกชิ้น จากนั้นได้พาตำรวจไปชี้จุด ที่ซื้อถุงน้ำแข็งเพื่อนำไปใส่ชิ้นส่วนศพ ซึ่งห่างจากหอพักประมาณ300 เมตร จุดที่ 3 คือคลองบางนา ซึ่งเป็นจุดที่โยนชิ้นส่วนศีรษะลงไปในน้ำส่วนจุดที่ 4 เป็นพื้นที่รกร้าง ริมถนนรถรางเก่าเป็นจุดโยนชิ้นส่วนที่เหลือ และจุดสุดท้ายเป็นจุดที่นำรถเข็นปลาหมึกไปจอดทิ้งไว้ ใกล้กับห้างสรรพสินค้าย่านสำโรง โดยตลอดเวลาที่นำตัวไปทำแผน นายเอ็ม ได้ร้องไห้สำนึกผิดตลอดเวลา ส่วนสาเหตุมาจากความหึงหวงและโกรธแค้น ที่อดีตแฟนสาวบอกเลิก จึงลงมือทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต และนำร่างไปหั่นแยกชิ้นส่วน ก่อนหน้านี้ พลตำรวจโทอำนวย นิ่มนโม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง กล่าวระหว่างแถลงจับกุมนายแอม โดยไม่เชื่อว่า ผู้ต้องหาจะก่อเหตุเพราะบันดาลโทสะ เพราะมีบันทึกระบายความในใจไว้ในจดหมาย และวาดภาพที่เป็นลักษณะ คล้ายกับการหั่นชิ้นส่วนมนุษย์ ที่น่าจะเกิดจากความโกรธแค้น โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินคดีหลายข้อหา อาทิฆ่าผู้อื่นด้วยเจตนา ซ่อนเร้น ย้าย หรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตาย จุดจบของคดีนี้ ศาลได้พิพากษา ตัดสินประหารชีวิตนายแอม หรือนายธานีพ่อแก้ว เป็นการปิดฉากคดีฆาตกรรมสาวเล็บแดง แม้เรื่องราวจะผ่านมานานถึง 7 ปี แต่ทุกวันนี้ ในละแวกซอยจ่าโสด 24 เขตบางนา ยังคงมีผู้คนในพื้นที่เล่ากันว่า พบเห็นเงาของหญิงสาวปริศนาในยามค่ำคืน ซึ่งหลายคนเชื่อกันว่า เธอคือสาวเล็บแดงนั่นเอง พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไป สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ